เพื่อนๆสามารถลดอัตราการอู้งานของกระผมได้ง่ายๆโดยการกดไลค์ Subscribe และก็แชร์นะครับ หากท่านใดอยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมก็สามารถกด Super Thanks ได้เลยนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆอีกเช่นเคย ในวันนี้เราอยู่กับรายการ คาแรคเตอร์โปรไฟล์ อีกครั้ง ซึ่งในรอบนี้เราจะขอโดดไปสถาบันอื่นบ้างก่อนที่จะต้องเปลี่ยนชื่อรายการ และในครั้งนี้ก็จะเป็นของแม่มดน้ำแข็งแห่งทรินิตี้ อาซึสะ Shirasu Azusa หรือน้องอาซึสะ สาวน้อยอายุ สิบหก ปีแห่งชมรมเรียนเสริม วันเกิดของน้องอาซึสะก็คือวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ตัวน้องเนี่ยเป็นอดีตนักเรียนของสถาบันอาเรียส ซึ่งล่าสุดก็ได้ย้ายโรงเรียนมาอยู่กับสถาบันทรินิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางด้านกายภาพน้องอาซึสะเป็นสาวน้อยที่มีรูปร่างเล็ก เธอสูงเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เซนติเมตร อาซึสะเป็นเด็กสาวที่มีรูปร่างแสนบอบบาง เธอมักจะสวมใส่เครื่องแบบนักเรียนที่เรียบร้อย แต่ก็มีการติดตราโรงเรียนอาเรียสไว้ที่หัวไหล่ข้างซ้ายและก็บริเวณคอซองด้วย อาซึสะมีผมบลอนด์สีเงิน แม้ว่าน้องจะเติบโตที่อาเรียส แต่อาซึสะก็มีเอกลักษณ์ในแบบของนักเรียนทรินิตี้ กล่าวก็คืออาซึสะนั้นมีปีกสีขาวแบบเทวทูต ซึ่งปีกนี้มีการตกแต่งอย่างสวยงามโดยเครื่องประดับที่เป็นสร้อยที่มีลวดลายเหมือนดอกไม้ ในส่วนบุคลิกส่วนตัวของน้องอาซึสะ น้องอาซึสะนั้นเป็นคนที่อบอุ่นรักพวกพ้องโดยเฉพาะครอบครัวของเธอ เธอรักความยุติธรรม เกลียดการกลั่นแกล้ง เป็นสาวน้อยที่ชื่นชอบของน่ารักน่ารัก น้องอาซึสะไม่ชอบให้ใครมาลำบากกับการกระทำของเธอ แม้ว่าน้องแกจะเป็นสาวน้อยที่ดูน่ารัก แต่ก็มีด้านที่ไม่ค่อยจะมีสามัญสำนึกอยู่เยอะ ตามปกติแล้วอาซึสะมักจะแผ่บรรยากาศที่ดูเย็นชา ทำให้คนทั่วไปได้ตั้งฉายาให้กับเธอว่าแม่มดน้ำแข็ง แต่นั่นก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนต่างคิดกันไปเองทั้งนั้น อาซึสะจังไม่ใช่คนที่เย็นชาเลยสักนิด อาซึสะนั้นเป็นคนที่อบอุ่น ยิ่งหัวของน้องเนี่ยยิ่งอุ่นเอาเรื่องเลยล่ะ พูดได้ชัดเจนเลยว่าสาวน้อยที่มีนามว่าอาซึสะนั้น เป็นสาวน้อยที่มี status พร้อมบวกทันทีที่มีเรื่อง ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องที่เธอเห็นว่าไม่ถูกต้อง ทางด้านความสามารถทางด้านร่างกายของน้องอาซึสะก็จัดว่าสุดยอด เธอมีทั้งความเร็ว ความทนทาน ความทรหด เรียกได้ว่ามีทุกสิ่งที่หน่วยจู่โจมควรจะมีเลยทีเดียว เห็นตัวเล็กๆท่าทางน่ารักน่ารักแบบนี้ แต่น้องอาซึสะเป็นผู้ที่มีความสามารถด้านการต่อสู้ที่โดดเด่นมาก ซึ่งความแข็งแกร่งนี้น้องแกได้มาจากสำนักของซาโอรินั่นเอง รูปแบบการต่อสู้ที่อาซึสะถนัดนั้นจะเป็นการต่อสู้ในยุทธวิธีกองโจร อาซึสะนั้นเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านการวางกับดัก และด้วยยุทธวิธีแบบนี้ อย่าว่าแต่รุ่นเดียวกันเลย ขนาดรุ่นพี่หลายๆคนยังรับมือได้ยากลำบากเลย เพราะงั้นบอกได้เลยว่าน้องแกเนี่ยเป็นนักเรียนปีสองตัวตึงอีกคนหนึ่งเลยทีเดียว สิ่งที่ต้องปรับปรุงอีกเล็กน้อยของน้องอาซึสะก็คือสามัญสำนึกของน้อง ส่วนสาเหตุมันก็มาจากยายเบียทิสที่ไม่เคยจะสอนเรื่องแบบนี้ให้กับนักเรียนอาเรียส ซึ่งในปัจจุบันนั้นตัวน้องเองก็ได้รับการเรียนการสอนเรื่องนี้จากอาจารย์ฮิฟุมิ ในส่วนของอาวุธประจำตัว อาวุธประจำตัวของน้องอาซึสะนั้นจะใช้ เอ็ม สี่ Carbine หรือที่เรียกกันว่า เอ็ม โฟร์ เอ วัน ซึ่งมันเป็นอาวุธหลักที่ใช้คู่ใจตั้งแต่ตอนเธออยู่อาเลียสเลย อาวุธนี้ถูกตกแต่งเป็นสีขาวเกือบทั้งหมด แต่จะมีส่วนของ handguard และซองกระสุนที่เป็นสีดำ ตรง handguard นั้นจะมีโลโก้ของ Trinity อยู่ แต่ก็จะมีคำขวัญของอาเลียสสกรีนอยู่ด้วยเช่นกัน สิ่งที่ตัวน้องมักจะพกอยู่เป็นประจำอีกอย่างหนึ่งก็คือหน้ากากเวเดอร์ ซึ่งมักจะเห็นตอนที่น้องใช้ทำภารกิจที่เป็นความลับ หรือช่วงที่ตัวน้องใช้แก๊สน้ำตา เรื่องราวความสัมพันธ์กับผู้คนต่างๆของน้องอาซึสะ ตัวอาซึสะนั้นเป็นเด็กที่ไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าหาผู้คน ดังนั้นคนที่เกี่ยวข้องกับตัวน้องอาซึสะจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับชมรมเรียนเสริมทรัพย์เป็นส่วนใหญ่ และคนที่แทบจะตัวติดกันเลยก็คือฮิฟุมิจัง ในส่วนของฮิฟุมิ เธอเป็นคนแรกที่เข้าหาอาซึสะโดยท่าทางที่เป็นมิตร ฮิฟุมิพยายามสอนอะไรหลายๆอย่างให้กับน้องอาซึสะ ดังนั้นก็ไม่แปลกที่ตัวอาซึสะจึงสนิทกับฮิฟุมิมากเป็นพิเศษ ส่วนเรื่องที่ว่าทั้งสองคนนั้นสนิทกันขนาดไหนนั้น ก็ในระดับที่ใครบางคนจากสภาน้ำชานั้น ตอนนี้ก็คงกำลังกำหมัดกัดผ้าเช็ดหน้าทั้งน้ำตา ฉันก็รักของฉันอยู่ดีๆ เธอมาจากไหนกันยะ ความสนิทกันของทั้งคู่นี่พูดจริงๆแล้วก็ดูตามโดจินไปได้เลย เรือลำนี้ก็เป็นเรือลำแรกๆที่ออกจากท่าเลยล่ะ ตามปกตินั้นเราจะรู้ว่าตัวน้องอาซึสะนั้นมักจะสร้างปัญหา แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นแค่ปัญหาเรื่องการทะเลาะวิวาท แต่พอจับคู่กับฮิฟูมิกลับสร้างเรื่องปวดหัวได้อย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งเราจะได้เห็นจากต้นเรื่องของอีเวนต์ซัมเมอร์ของพวกเธอ ที่น้องฮิฟูมิได้ทำการปล้นรถถังเพื่อกะจะพาน้องอาซึสะไปเที่ยวทะเล เรื่องที่เซอร์ไพรส์ที่สุดของน้องอาซึสะก็คือ การที่ฮิฟูมิได้บอกกับเธอว่าเราทั้งคู่นั้นไม่ได้แตกต่างกัน เพราะตัวเธอนั้นเป็นหัวหน้าอาชญากรสุดโฉดชั่ว แรกๆนั้นอาซึสะก็คิดว่ามันเป็นการโกหกเพื่อให้กำลังใจกับเธอ แต่ก็ดันเป็นเรื่องจริงซะนี่ นั่นก็เพราะว่าแก๊งหน้ากากมิสกิตัวจริงเสียงจริงดันโผล่ออกมาช่วยท่านหัวหน้ากันยกแก๊ง พวกเรือเป็นใคร ทำไมทำให้หัวหน้าพวกอัวเสียใจ รู้จักไหมหน้ากากมิสกิอ่ะ ไอ้แก๊งที่ปล้นธนาคารไกเซอร์อะรู้จักป่ะ เหล่าแก๊งหน้ากากมิสกิมิได้กล่าวคำนี้เอาไว้ เอาจริงๆแล้วฮิฟูมิก็แอบ spoil น้องอาซึสะอยู่บ่อยๆแล้วนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นการให้ไอเทมสุดที่รักซึ่งเป็นของ limited ไปบ้าง พาไปเที่ยวบ้างก็ไม่แปลกเลยที่ใครจะเห็นว่ามันเป็นเรือยูริแห่งสถาบันทรินิตี้ แต่ในส่วนเรื่องที่ฮิฟูมิยังคงต้องทำอยู่เป็นประจำก็คงหนีไม่พ้นการสอนสามัญสำนึกและการใช้ชีวิตอย่างปกติให้กับน้องอาซึสะแล้วนะ ในส่วนของน้องโคฮารุ โคฮารุถือว่าเป็นรุ่นน้องของอาซึสะ แต่อาซึสะก็ไม่ได้คิดจะให้โคฮารุเรียกเธอว่ารุ่นพี่แต่อย่างใด ตามปกติแล้วทั้งคู่ก็จะพูดคุยกันตามภาษาเพื่อนนั่นแหละ ทว่าช่วงที่ต้องเข้าค่ายกันนั้นน้องอาซึสะกลับแสดงความรู้สึกที่แสนนุ่มฟูอย่างไม่น่าเชื่อ น้องอาซึสะจับน้องควารุที่กำลังงัวเงียนั้นอาบน้ำสระผมแต่งตัวเรียกได้ว่าทำให้หมดตั้งแต่หัวจรดเท้า ซึ่งกว่าน้องควารุจะมารู้สึกตัวก็ทุกอย่างมันเรียบร้อยไปแล้ว ก็นับว่าน้องอาซึสะเองก็เป็นพี่สาวที่แสนอบอุ่นหัวใจคนหนึ่งเลย สำหรับสมาชิกคนสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือฮานาโกะ อาซึสะนั้นไม่ค่อยเข้าใจที่ฮานาโกะคิดสักเท่าไหร่ นั่นก็เพราะว่าเธอเป็นพวกหัวช้า ส่วนฮานาโกะก็หัวไวจนเกินไป แต่เธอก็ไม่เคยจะละลาบละล้วงเรื่องของฮานาโกะเลยสักนิด แรกๆนั้นฮานาโกะก็สงสัยเรื่องน้องอาซึสะอยู่เหมือนกัน และเรื่องนั้นเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอสะกดรอยตามจนพบว่าอาซึสะอยู่กับคนแปลกหน้า ซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง แต่การสังเกตการณ์ของฮานาโกะก็ต้องจบลงเพราะว่าอาซึสะเล่าความจริงให้ทุกคนในชมรมเรียนเสริมฟังเอง แล้วก็ยังสารภาพว่าตัวเองนั้นน่ะคือคนทรยศอีกต่างหาก แม้ว่าเรื่องราวทุกอย่างมันจะซับซ้อนและก็มีหลายคนที่มันเกี่ยวข้อง แต่ฮานาโกะก็ยอมร่วมหัวจมท้ายไปกับน้องอาซึสะ โดยมีเป้าหมายก็คือปกป้องชีวิตของนางิสะจากอาเรียส ซึ่งอันที่จริงแล้วน้องฮานาโกะมีวัตถุประสงค์แอบแฝงอีกอย่างหนึ่งก็คือแก้แค้นนางิสะที่มาทำอะไรบ้าๆแบบนี้กับเพื่อนของเธอด้วยนั่นแหละ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าเธอก็เป็นคนสำคัญอีกคนหนึ่งของอาซึสะ และจากท่าทางของเธอเนี่ยก็จัดว่าเธอเป็นแม่ยกของเรือคู่ฮิฟูอาสึด้วย ในส่วนของ squad ขอรวบยอดทั้งทีมเลยก็แล้วกันนะ อาซึสะเคยอยู่ในอาเรียสมาก่อน เพราะงั้นเธอเลยรู้จักกับ squad ดีอยู่แล้ว เธอรู้จักกับทุกคนโดยเฉพาะซาโอริที่เป็นอาจารย์สอนวิชาการต่อสู้ให้กับเธอ ถึงอาซึสะจะทรยศกับอาเรียส แต่เหมือนกับว่า squad ทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าทุกอย่างมันต้องลงเอยแบบนี้ สายสัมพันธ์ระหว่างอาซึสะกับ squad นั้นเป็นมากกว่านักเรียนร่วมสถาบันหรือเพื่อนร่วมทีม กล่าวก็คือเธอคิดว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นครอบครัว และก็เป็นครอบครัวเพียงหนึ่งเดียวของเธอด้วย เป็นคนสำคัญที่เธอก็อยากจะช่วยเหลือเช่นกัน หลังจากที่จบเรื่องราวของสถาบันอาเรียสแล้ว อาซึสะเองก็มีการติดต่อไปที่ squad เป็นระยะระยะเพื่อยืนยันว่าทั้งหมดยังสบายดีหรือเปล่า แต่ก็นานๆทีแหละนะ นั่นก็เพราะเพื่อป้องกันไม่ให้ใครรู้ตำแหน่งที่พักของพวกอาซึโกะ ในส่วนของสภาน้ำชา ถ้าไม่นับนางอิสะที่โดน เอ็น ที อาร์ ไปสักคน อาซึสะจะรู้จักกับทั้งมิกะและเซอา อย่างมิกะเนี่ยเธอรู้จักก็เพราะว่ามิกะนำเธอเข้ามาในทรินิตี้ในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยน ในส่วนของเครื่องประดับปีกของน้องอาซึสะเนี่ย คนที่ช่วยแต่งองค์ทรงเครื่องให้นั้นก็คือตัวของมิกะ ซึ่งตอนที่อยู่ที่อาเรียสตัวน้องอาซึสะจะไม่ได้มีการตกแต่งตรงนี้ไว้ ส่วนทางเซอานี่ก็เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวน้องอาซึสะจำเป็นต้องทำ อาซึสะนั้นเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับมิเนะในการวางแผนจัดฉากการเสียชีวิตปลอมๆของเซอา เซอามักจะพูดถึงเรื่องอนาคตที่มันถูกกำหนดไว้ตั้งแต่แรกให้อาซึสะฟัง ทว่าอาซึสะกลับคิดว่า ถ้าเรามีความพยายามอย่างแรงกล้ามากพอ ก็อาจจะฝืนชะตากรรมที่แสนเลวร้ายเหล่านั้นไปได้ ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่เซอาไม่เคยคิดถึงมันเลย และนี่เป็นเหตุผลที่เธออิจฉาในความกล้าหาญของสาวน้อยตัวเล็กๆคนนี้ เรื่องราวของน้องอาซึสะ อาซึสะนั้นจะมีเนื้อหาในทั้งแบบอีเวนต์และก็เนื้อหาหลักเลยทีเดียว ชีวิตของน้องแกค่อนข้างจะโลดโผนมาก มีทั้งช่วงที่ชีวิตตกต่ำ บางครั้งก็มีความสุขตามประสาเด็กวัยเรียน ซึ่งเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับอาซึสะตรงๆก็คือเนื้อหาหลักในบทสนธิสัญญาเอเดน เดิมทีแล้วอาซึสะเป็นนักเรียนของอาเรียส แม้ว่าจะเป็นสถาบันที่ขึ้นชื่อเรื่องความรุนแรงและการฆ่าฟัน แต่อาซึสะกลับคิดว่าสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง วลีที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเปล่าประโยชน์และไร้ซึ่งความหมาย สำหรับเด็กตัวเล็กๆที่ชื่อว่าอาซึสะแล้ว มันคือเรื่องที่เธอต้องการพิสูจน์ด้วยตัวของเธอเอง เธอเป็นผู้เดียวในสถาบันอาเรียสที่ต่อต้านเหล่าผู้ใหญ่ที่มองเด็กๆเป็นแค่เครื่องมือที่เอาไว้ใช้ในสงคราม นั่นเลยทำให้เธอโดนทั้งซ้อมและทรมาน แม้ว่ามันจะเจ็บปวดมาก แต่นั่นก็ไม่ทำให้ Shirasu Azusa นั้นถอดใจ สาวน้อยตัวเล็กๆซ่อนความรู้สึกที่ต่อต้านผู้ใหญ่เอาไว้ในหัวใจ กระทั่งวันหนึ่งซาโอริได้ให้เธอไปพบกับมิโซโนะมิกะ แม้ว่าฉากหน้าจะเป็นการคืนดีที่มิกะต้องการให้เป็น แต่ซาโอริกลับต้องการให้เธอไปเป็น spy ให้กับอาเรียส อาซึสะไม่ได้ปฏิเสธคำสั่งที่แสนบ้าบิ่นที่ให้เธอไปเป็น spy กลางดงศัตรู และตัวเธอก็เลือกที่จะทรยศอาเรียสหลังจากที่ได้พบกับยูริโซโนะเซอา ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการที่อาซึสะนั้นหักหลังอาเรียสเป็นการช่วยเหลือเซอาทางอ้อม ทว่าแผนร้ายของอาเรียสกลับไม่ได้จบลงแค่นั้น และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอต้องต่อสู้ แม้ว่านั่นจะเคยเป็นพวกพ้องเก่าของเธอก็ตาม เซอาได้พยากรณ์ว่าอาซึสะจะพบกับความสิ้นหวังในตอนท้าย มันเป็นโชคชะตาที่ไม่อาจเลี่ยง ทว่าอาซึสะกลับเลือกที่จะต่อสู้ เธอเลือกที่จะมือเปื้อนเลือดเพื่อปกป้องเพื่อนคนสำคัญของเธอ ทว่าเรื่องราวทุกอย่างมันกลับไร้ประโยชน์ อาซึสะพ่ายแพ้กับซาโอริถึงสองครั้ง แม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะว่างเปล่าและไร้ประโยชน์ก็ตาม แต่เธอจะขอสู้ต่อไปจนถึงที่สุด ซึ่งในวินาทีสุดท้ายนั้น ผู้ที่ออกมาช่วยเธอไว้กลับเป็นเพื่อน เพื่อนที่เธอคิดว่าจะต้องปกป้องเอาไว้ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม จากความช่วยเหลือของเราผู้คนมากมาย ทำให้อาซึสะนั้นรู้ว่าตัวเธอนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องแบกทุกอย่างเอาไว้ด้วยตัวเองอีกแล้ว สิ่งที่เธอควรเลือกก็ไม่ใช่เส้นทางที่เปื้อนเลือดที่เธอคิดจะทำตั้งแต่แรก แต่สิ่งที่เธอควรทำก็คือการยุติปัญหาระหว่างเธอกับซาโอริ และในที่สุดอาซึสะก็รู้ว่าทางเลือกที่เธอเลือกนั้นเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว สำหรับเธอสควอตไม่ใช่เพื่อนแต่เป็นครอบครัวเพียงหนึ่งเดียวของเธอต่างหาก นอกจากที่เธอจะให้อภัยในสิ่งที่ซาโอริทำแล้ว อาซึสะเองก็ยังเป็นคนที่ขอร้องให้พวกซากุระโกะไปช่วยเหลือสควอตที่สถาบันอาเรสอีกด้วย เรื่องราวต่างๆของน้องอาซึสะนั้นก็จะจบประเด็นไปหมดแล้วล่ะนะ ก็เพราะในเนื้อเรื่องนั้นได้เคลียร์ปัญหาของน้องอาซึสะไปหมดแล้วด้วย โอเค วันนี้ก็ขอจบเรื่องราวของ Shirasu Azusa แม่มดน้ำแข็งแห่งทรินิตี้ผู้มีหัวใจแสนนุ่มฟูเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีอะไรจะแนะนำติชมก็เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แต่ก็ขอแบบสุภาพนะครับ และในครั้งหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็แนะนำว่ากดติดตามไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ